สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ในความสัมพันธ์ ก็คือรูปแบบความผูกพัน โดยเฉพาะแบบที่เรียกว่า วิตกกังวลหรือ anxious นะครับ กับอีกแบบคือหลีกเลี่ยงหรือ avoidant ซึ่งเราก็จะอ้างอิงจากข้อมูลบทความทางจิตวิทยา แล้วก็ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญด้วย มาดูกันว่าอะไรทำให้เกิดรูปแบบพวกนี้ขึ้นมา แล้วก็เอ่อคำถามสำคัญเลยคือ เราพอจะเปลี่ยนแปลงมันได้หรือไม่
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ประเด็นหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่อง attachment theory หรือทฤษฎีความผูกพันเนี่ยแหละค่ะ โดยเฉพาะการทำความเข้าใจว่า ไอ้รูปแบบที่ไม่มั่นคง หรือ insecure style สอง แบบนี้นะคะ คือ anxious กับ avoidant เนี่ย มันแสดงออกมายังไง แล้วมันส่งผลกระทบกับเอ่อความใกล้ชิด การสื่อสาร ความไว้ใจในความสัมพันธ์ได้ยังไงบ้าง เป้าหมายก็คืออยากให้เราเห็นภาพกลไกพวกนี้ชัดขึ้นค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกที่แบบแรกกันเลย แบบ anxious attachment หรือวิตกกังวลเนี่ย ลักษณะเด่นๆ มันเป็นยังไงครับ ข้อมูลที่ผมเจอมาคือ เขาจะมีความกังวลสูงมาก กลัวกลัวการถูกทอดทิ้ง เหมือนต้องการความใกล้ชิด ต้องการการยืนยันอยู่เรื่อยๆ เลย
ใช่เลยค่ะ ลักษณะนั้นเลย แก่นของมันจริง ๆ คือความกลัวลึกๆว่าจะไม่เป็นที่รักหรือจะว่าถูกทิ้งนะคะเออลองนึกภาพตามนะคะ อาจจะเป็นคนที่รู้สึกไม่มั่นคงมากๆ แค่เอ่อแฟนตอบแชทช้าไปนิดหน่อย หรืออาจจะต้องการคำบอกรักคำยืนยันบ่อยๆ เพื่อให้รู้สึกอุ่นใจนะคะ เขาก็เลยมีแนวโน้มที่จะแสดงอารมณ์ออกมาค่อนข้างเอ่อเข้มข้น เปิดเผย
อ๋อ ครับครับเข้าใจเลย แล้วถ้าเป็นด้านตรงข้ามล่ะครับ แบบหลีกเลี่ยง avoidant attachment อันนี้คือจะกลับกันเลย คือรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจกับความใกล้ชิดมากๆ ให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระของตัวเอง ดูเหมือนจะเก็บอารมณ์ไว้ข้างใน แล้วก็อาจจะมีปัญหากับเรื่องการผูกมัดระยะยาวด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ กลุ่มนี้มักจะมีความเชื่อ หรืออาจจะเป็นความกลัวว่า การต้องพึ่งพาคนอื่น หรือการเปิดใจมากๆ เนี่ย มันจะนำไปสู่ความเจ็บปวด หรือการถูกปฏิเสธได้ เขาก็เลยให้ความสำคัญกับการพึ่งพาตัวเองเป็นหลักค่ะ บางครั้งการกระทำก็เลยอาจจะดูเหมือนเอ่อสร้างกำแพง หรืออาจจะดูเหมือนไม่ค่อยตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ของอีกฝ่ายเท่าที่ควร เพราะว่าเขามักจะเก็บความรู้สึก ไม่ค่อยแสดงด้านที่เปราะบางออกมาให้เห็นเท่าไหร่ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วมันน่าสนใจมาก ๆ เลยครับว่า พอคนสองแบบนี้มาอยู่ในความสัมพันธ์ หรือต้องมารับมือกับสถานการณ์ยาก ๆ อย่างความขัดแย้ง หรือการสร้างความไว้ใจเนี่ย มันจะต่างกันยังไงครับ เหมือนคนหนึ่งจะยิ่งโหยหา วิ่งเข้าหา
เพราะกลัวโดนทิ้ง ส่วนอีกคนก็จะยิ่งถอยห่างออกไป เพราะกลัวสูญเสียความเป็นตัวเอง หรือกลัวความใกล้ชิดเกินไป
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าทั้งสองแบบเนี่ยแม้จะแสดงออกตรงข้ามกันเลยนะคะ แต่จริง ๆ แล้วก็จัดอยู่ในกลุ่มความผูกพันที่ไม่มั่นคงหรือ insecure เหมือนกัน คือมันมีรากฐานมาจากความกลัวเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่คนหนึงกลัวการถูกทิ้ง อีกคนกลัวการถูกควบคุม กลัวสูญเสียอิสรภาพ ไอ้ความแตกต่างในการตอบสนองนี่แหละค่ะที่มักจะสร้างปัญหาในความสัมพันธ์ได้ โดยเฉพาะเวลาที่คนสองแบบเนี้ยดึงดูดกันเอง ซึ่งอ่ามันก็มีหลายทฤษฎีอธิบายนะคะ ว่าทำไมถึงดึงดูดกัน อาจจะเพราะเห็นสิ่งที่ตัวเองขาดอีกคนหรืออะไรแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นวงจรที่แบบค่อนข้างท้าทายเหมือนกันค่ะ
อืมฟังดูเป็นวงจรที่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ แล้วคำถามสำคัญเลยคือ คนเราต้องติดอยู่กับรูปแบบพวกนี้ไปตลอดชีวิตเลยหรือเปล่าครับ เหมือนผมเคยอ่านเจอมาว่า จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ลักษณะนิสัยที่ตายตัว แต่เป็นเหมือนกลยุทธ์ที่เราเรียนรู้มามากกว่า
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ รูปแบบเหล่านี้คือการปรับตัวที่เราเรียนรู้มาจากประสบการณ์ในอดีตนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย เป้าหมายจริง ๆ ก็คือการที่เราจะพัฒนาไปสู่ความผูกพันที่มั่นคง หรือ secure attachment ได้ ซึ่งอันนี้ก็จะหมายถึงการที่เราเชื่อใจทั้งตัวเอง แล้วก็เชื่อใจคนอื่นด้วย สามารถสร้างสมดุลที่ดีระหว่างความใกล้ชิดกับความเป็นอิสระได้ สามารถสื่อสารความต้องการของตัวเองได้ชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ สามารถรับมือกับสถานการณ์หรือคำพูด ที่มันมักจะไปจุดชนวน ความกลัวเดิม ๆ ของเราที่เรียกว่า triggers นะคะ รับมือได้โดยที่ไม่ปล่อยให้ความกลัวเข้ามาควบคุมการตอบสนองของเราไปซะหมด
มีแนวคิดหนึ่งที่ผมอ่านเจอแล้วแบบ เออ น่าสนใจมากเลยครับ คือเขาบอกว่าให้ลองทำเหมือนว่า หรือ acting as if เรามีความผูกพันแบบมั่นคงไปแล้ว ถึงแม้ว่าตอนแรก ๆ มันจะรู้สึกฝืนๆ แปลกๆ ไม่เป็นธรรมชาติเอาซะเลยก็ตาม เหมือนเรากำลังหัดทำอะไรใหม่ ๆ ที่ไม่คุ้นเคย
ตัวมั่นคงเพื่อให้กลายเป็นคนมั่นคงเนี่ยมีพลังมาก ๆ เลยนะคะ มันเน้นว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงความรู้สึก แล้วก็ปรับเปลี่ยนการทำงานของระบบประสาทเราได้จริง ๆ ก็คือมันคือการฝึกหยุดค่ะ หยุดก่อนที่เราจะตอบสนองออกไปตามสัญชาตญาณความกลัวเดิมๆ แล้วก็เลือกการกระทำที่มันสอดคล้องกับความมั่นคงแทน เช่น อาจจะลองสื่อสารความต้องการอย่างใจเย็น หรือดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับข้อเท็จจริงตรงหน้า แทนที่จะปล่อยให้จินตนาการหรือความกังวลในอนาคตมันพาเราเตลิดไป ในแหล่งข้อมูลก็ยังพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำได้หรือ micro shifts นะคะ อย่างเช่น เปลี่ยนจากการพยายามไปควบคุมคนอื่นโดยสถานการณ์มาการเลือกการตอบสนองของตัวเราเอง เปลี่ยนจากความรู้สึกตื่นตระหนกตกใจมาการหยุดพักหายใจสักครู่ก่อน หรือเปลี่ยนจากการคาดหวังลมๆแล้งๆ มาการโฟกัสที่พฤติกรรมที่เราเห็นได้จริง ๆ ในปัจจุบันค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
งั้นก็หมายความว่าการที่เรามาทำความเข้าใจรูปแบบความผูกพันเหล่านี้เนี่ย มันไม่ใช่เพื่อจะไปหาข้ออ้างหรือไปตีตราใครนะครับ แต่เป็นการสร้างความตระหนักรู้ในแนวโน้มของตัวเราเอง หรือคนรอบข้าง เพื่อที่เราจะได้เห็นว่า เออ จริง ๆ เรามีพลังที่จะเลือกเส้นทางที่มันต่างออกไปได้นี่นะ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และนั่นก็นำเราไปสู่คำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าจะให้เก็บไปขบคิดกันต่อนะคะ ก็คือในเมื่อรูปแบบความผูกพันเหล่านี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้มา แล้วมันก็ได้รับอิทธิพลจากประสบการณ์ในอดีตก็จริง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการลงมือทำอย่างตั้งใจ แล้วอย่างนี้ความรับผิดชอบในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพ มีความสุขมากขึ้นเนี่ย มันอยู่ที่ตัวบุคคลแต่ละคนมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันอยู่ที่พลวัตการปรับตัวเข้าหากันของคนสองคนในความสัมพันธ์นั้นๆ เองมากกว่ากัน เป็นคำถามที่น่าจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดตามกันดูได้ดีทีเดียวค่ะ